เปลี่ยนนะไปเกาหลีหน้าก็เปลี่ยนไปนิดนึง
อากาศมันหนาวหรือว่าไงหรือว่าแถวกังนัมมันเดินยังไง กังนัมมันเดินเข้าไปยังไงหรือยังไง
มันดูเด็กขึ้นนะพี่มันเอาพอไปเกาหลีมันดูเด็กขึ้น
ไปทำมาแล้ว
เออมันก็นิดนึงตามันไม่ไหวแล้วไงเออตอนไปเกาหลีตามันย่นตาด้านล่างมันย่นแล้วตาตกไปอย่างเงี้ย
ทุกที
อ่ะพอเจออากาศปุ๊บ
ตาตึง
ตาเด้งเลย
หน้าบวมทั้งหน้าเลยพันหน้าใหญ่เลยตอน ก็ก็ต้องทำบ้างเนาะก็ต้องทำบ้าง ก็ก็แต่จริงๆก็สนุกขึ้นหมายความว่าพอพอเราหน้าตาเราสดใสขึ้นเราก็รู้สึกสนุกขึ้น
มันถึงมันถือว่าเสริมความมั่นใจให้เรา
เออเราก็มั่นใจขึ้นเพราะตอนเราตอนนั้นมีอยู่ช่วงแบบว่าโอ้โหไม่ไหวเลยว่ะคือถ่ายรูปออกมาบอกพี่ยิ้มหน่อยเฮ้ยนี่กูยิ้มแล้วนะแต่ทำไมตาพี่ตกขนาดเนี้ยผมบอกเฮ้ยจริงป่ะโอ้โหจริง
ไม่มีคนทักหรอว่าหน้าเราดูแบบ
ๆโอ้โหตาเตอแบบข้างล่างนี่ย่นเป็นแบบนี้เลยย่นเสร็จปุ๊บแล้วเขาบอกพี่ยิ้มหน่อย เอ้ยสักพักพี่อย่ายิ้มดีกว่าเพราะยิ้มย่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันวนอยู่กับเรื่องแบบเนี้ยเยอะมากเลยก็ ก็ทำสักนิดนะครับผม
ไม่แต่พี่ป๋อเป็นคนไม่เขาเรียกไงนะเรื่องหน้าเรื่อง skincare เราไม่ค่อยจะถ้าเทียบกับพี่เอกแล้ว
โอ้ยหลังๆพี่ไม่ธรรมดาพี่ซื้อเยอะกว่าเองนะ เออเพราะว่าไม่ได้จริงตอนนี้หน้าพี่แย่มากตอนมีอยู่ช่วงหน้าแย่มากก็เลยมามาทำมาทานู่นทานี่เอ๋เขาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นแต่ไม่คิดว่าจะเข้าไปถึงศัลยกรรม
แล้วพอเข้าไปถึงแล้ว
ออกไม่ได้
เขาไม่มีทางออก exit
คราว คราวนี้ไปเกาหลีทุกรอบต้องกลับมาหน้าบวมๆไม่ต้องตกใจ
ไม่มีเหรอ อ่า
อ่าแสดงว่ามีร้านประจำแล้วมีโรงพยาบาลประจำแล้ว
รู้ใจ
ครับผมครับผมอ่าก็ต้อง
เออ คิดคิดไหมครับว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงเพราะว่าบางคนเพราะพี่ป๋อเป็นคนที่ถือว่าแอนตี้ทุกอย่าง
คิดคิดเสมอ คิดเสมอ คิดเสมอคิดเสมอแต่จะบอกอย่างนี้ฮะน้องๆคือว่าเวลาคุณอายุสักสี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะอย่างพี่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยมันชัดเลยว่า มันไปหมดมันมันไปหมดหน้าย่นทุกอย่างมันชัดมากแต่ก็จะพยายามทำให้น้อยที่สุด ไม่อยากจะไปถึงขั้นแบบ เปลี่ยนไปจนหน้าเปลี่ยนไปเกินไปเอาเท่าที่ไหว อาจจะเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยหวังว่าจะให้อภัยกันเพราะว่ามันต้องทำจริงๆแต่ว่าอะไรที่มันมากเกินไป
อืม
ก็รอสักหกสิบแล้วกัน
เอาแสดงว่ามีวางแผนเลยช่วงช่วงห้าปีทุกๆห้าปี
ก็คือคิดไว้เนาะ
ไม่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 ถึงขนาดนั้นหรอกก็มีคนอู้ตอนนี้มันมีคนมาชวนมากกว่าชวนแต่ยังไม่ทำยังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันมีเยอะมันมีเยอะแต่ว่ายังไม่ทำดีกว่าเพราะว่าคิดคิดว่า ให้มันเป็น เราอยากให้มันเป็นธรรมชาติแต่อันไหนไม่ไหวก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือกลัวหน้าเปลี่ยน ยังอยากให้คนจำว่าเราคือป๋อ
โอ้ยกลัวที่สุดกลัวที่สุด กลัวที่สุดเพราะว่าตัวเราคือคนที่ต้องอยู่กับหน้านี้อะเนาะแล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าคนก็เห็นเราหน้านี้มานานอะไรอย่างเงี้ย มันมันเขินกับเสียงกระซิบเวลาคนก็แบบเฮ้ยดูที่เขาไปทำ
ซึ่งเราก็ตาไวเหมือนกัน
เออเราก็ตาเราก็เห็นว่าเออเราก็เห็นว่าเขาเริ่มซุบซิบซุบซิบอะไรอย่างเงี้ย
ตาไวไวมาก
เออเออ
แต่บางคนก็มาเดินมาถามเลยว่าเอ้ยพี่ไปทำที่ไหนเออดีจังเลยเออเขาชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเออพี่ไปทำที่ไหนนู่นเราก็แนะนำเขาไปว่าเออไปที่นี่ครับที่นี่ครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วภรรยากับลูกว่าไงบ้างพอได้แบบว่า
ภรรยาก็ทำอยู่แล้วฮะก็เลยเขาก็ไม่ต้องแนะนำไม่ได้แนะนำอะไรไปด้วยกันนี่แหละฮะเออ
ก็เลยไม่ได้ว่าอะไร
ลูกเขาก็บอกว่าแล้วแต่ครับเพราะว่าลูกเขาก็อยู่ในวัยยังเด็กเขายังไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม
แต่เขาก็จะตกใจเวลาแบบเราพันผ้าหน้าบวมมา
เป็นมัมมี่อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเออหน้าบวมๆมาเขาบอกอุ้ยทำอะไรมาขนาดนั้นน่ะ เราบอกอุ้ยขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย มันถ้าไม่ได้เป็นดาราคงไม่ทำหรอกทำเยอะขนาดนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีใครทำเป็นเอเจนซี่ตัวเอง
<laughs> ไม่นะต้องยกให้คุณโอ๋พัชจิรา
อ๋อ
เวลาไลฟ์สดที่คนถามเนี่ยเลยคุณโอ๋
อ๋อรู้เลย รู้เลยว่าใครเป็นคน
เออคุณโอ๋พัชจิราเนี่ยไปทางนั้นได้เลยเข้าไปในไลฟ์สดเขาเลยฮะถามเลยเขาเขาตอบคำถามได้ทุกเรื่องเลยตอนนี้ฮะคุณโอ๋ครับผม
เออ